วิธีหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้า
สวัสดีค่ะ มาหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้ากันค่ะ อันดับแรก ตวงข้าวเหนียว สี่ร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ตวงน้ำเปล่าให้ได้ สี่ร้อย กรัม เท่ากับน้ำหนักของน้ำนะคะ หลังจากเทข้าวและน้ำลงไปในหม้อ กดปุ่มหุงข้าวหรือคุกและรอค่ะ รอจนกว่าหม้อหุงข้าวเด้งขึ้นมา แล้วให้รอต่อไปอีก สิบ นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานค่ะ การหุงข้าวเหนียวด้วยหม้อไฟฟ้าก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ